この程度。これはフィンファンネル。
จังหวะนี้เลยโดนไปเอลควันต้า ต่อยต่อยต่อย เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SD Gundam Battle Alliance นะครับวันนี้เราอยู่กันกับหุ่น Nu Gundam นะครับปีศาจสีขาวแห่งสหพันธ์นะครับก็สำหรับหุ่นนิวกันดั้มนะครับ จะเป็นหุ่น All Rounder นะครับ อ่าตัวนี้ก็โจมตี ประชิดได้แล้วก็มีอาวุธเป็น beam rifle นะครับมี Hyper Bazooka Fin Funnel แล้วก็ ulti เป็นผสานนะครับมีทั้งโจมตีประชิดแล้วก็โจมตียิงด้วย combo Funnel ปิดท้ายนะครับ สำหรับทักษะนะครับเออลืมพูดถึงเดี๋ยวก่อนนะชิปนะครับชิปที่เราใส่ก็จะเป็นโจมตีประชิดกับยิงนะเป็นหลักนะครับแล้วก็เสริมด้วยอาวุธยิง beam นะครับ เป็น op ที่สาม โอเค ทีนี้มาดูทักษะนะครับ ที่เราใส่ก็คือเพิ่มพลังงานเพื่อทำให้ ulti แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งพลังไว้สำหรับโจมตีระยะประชิดแล้วก็เจาะเกราะเพื่อโจมตีแบบไม่สนใจ อัตราป้องกันนะครับอของศัตรู เอาล่ะเราไปลุยกันเลยนะครับกับภารกิจ อี เอ็กซ์ สุดยอดห้า แบบยากนะครับ หาชิปโจมตีประชิดแล้วก็ชิปยิง วันนี้หาห้องเล่นไม่ได้เอาวิงแมนไปแทน เฮ้ย
私が可愛がってあげるわ。
โหโดนโจมตีพร้อมกันสองตัวนี่แย่ เย่แล้วเคาน์เตอร์ไม่โดน
派手に行きましょう。
ไม่มีปัญหา
ちょっと。なんで。
อ่าได้แล้ว
なんでこうなるのよ。ちょっと。
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง อีกเครื่องอยู่ไหน ไม่เนี่ย Hyper Bazooka เฮ้ยโหเหมือนเราจะโดนโจมตีข้างหลัง เคาน์เตอร์ไป เรียบร้อย ไอ้โห Fin Funnel ไม่โดน นี่เนี่ยบาสุก้าเสียหลักไปซะ เรียบร้อย ต่อไปก็ นี่รีบอร์นคิดแล้วเชียวว่าต้องวิ่งเข้ามา อันตีไป ต่อยต่อยต่อย นี่ตายไปแล้วหนึ่ง ต่อไปก็เป็นซาซาบิ โอ้โหหลบเก่งจริง ร้ายมากซาซาบี เฮ้ย อันตรายแล้ว อันตีไป ต่อยต่อย เออเรียบร้อย เกือบแย่ โอ้แลกกัน โดนจนได้ ไม่เน่ ตายไปซะ ต่อไปก็เป็นอาจิว โดนเต็มๆเลย โดนอีกแล้ว เดี๋ยว เอาฟันเนียมายิงเราแบบนี้ไม่ได้นะ
まだやれるぞ。
ตีเน่ ชก เฮ้ยโหไม่โดนเฉย
いけいけ、今だ。俺たちそこだ。まだ当たる。この程度直撃させる。
了解した。このセブンソード
体勢を回復する。
受けてみるがいい。
フィンファンネル展開。
ฟินฟเนล
やるな。
行かせないよ。
当たるものか。
人いっぱい入って
จะเข้าไปฟันซะหน่อย
フィンファンネル。
ฟินฟเนล เสียหลักไปแล้ว จังหวะนี้จ้วงให้เต็มที่
最高が引っ張ってくれる。
โอ้โหโดนอีก ถอยมาก่อน
終わりはしない。
ฟินฟเนล
いけ、
どうして私の前に来るのよ。
やるな。この程度。フィンファンネル展開。やるな。使わせてもらう。
กาดแทบเอาไม่อยู่ เข้าไปไม่ได้เลย เอาเซซึนะเป็นโล่ดีกว่า
やるな。
เออตายไปซะเซซึนะ
この程度。
行かせないよ。
โอ้โหแย่แล้ว
私の
เลือดจะหมด
まだやれるぞ。
ต้องรีบปิดฉากให้ได้นี่เนี่ยเรียบร้อย ตั้งหลักโดยเร็ว เป้าหมายคือเอลฟอนต้า
直撃させる。いけ、フィンファンネル。やるな。肝心な時に。いけ、やってくれ。
私に託された力だ。
この程度。これはフィンファンネル。
จังหวะนี้เลยโดนไปเอลฟอนต้า ต่อยต่อยต่อย
わかり合えないの。
เรียบร้อย
さすがだな。
เอาเฟรแฮมวุ่งมาแล้ว
いけ、フィンファンネル、一気に決めるぞ。
เคาน์เตอร์ไป ออมหลังกระโดดฟันฟันฟัน
鈍っている。
เฮ้ยโอ้โห
問題ない。
สวนแล้วกลางอากาศเลยเหรอ
この距離なら。
直撃させる。フィンファンネル展開。
ไม่แน่
さすがだ。甘い。
เรียบร้อยชนะได้แล้ว
よくやった。ミッション完了だ。
ดูซิว่าจะได้ชิปหรือเปล่าดูแลแล้วแล้วเหมือนจะไม่มี <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ